เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้พี่ขอท้าทายตัวตึง FMPTV ราชาแดงแป๊ดวันนี้พี่จะมาวัดกันให้รู้น้ำรู้เนื้อรู้หนองกันไปเลยว่าใครจะเป็นโนหนึ่งแห่งวงการแดงแป๊ดยิงหัว
ไอ้เหี้ยแขนมึงเป็นไฟหมดแล้วเนี่ยมึงจะสวัสดีทำฟุกตีเลยเลยครับน้องไปดิ
วันนี้พี่ไม่ยอมแน่นอนแต่เหนือสิ่งอื่นใดโคตรฮาโคตรสนุกวันนี้บอกเลยนะครับว่าพี่ FMPTV ฮาจริงเสียงจริงยิ่งกว่าตลกร้อยล้านพันล้านบอกเลยไม่ดูโคตรพลาด
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่ต้นต้องระวังนะพี่ต้นวันนี้สนุกจริงเดี๋ยวเราไปรับชมความสนุกสนานในคลิปนี้กันเลยดีกว่า Let's go มโหรี สักทีสมังสักทีสมังเฮ้ยเป็นไงเปิดตัวมาแบบนักเลงวัยรุ่นตัวตึงเฮ้ยพี่อ่ะมันมาจากโฮเซนไอ้โลนซ่ารู้จักหรือเปล่าวันนี้ก็อยากจะมาท้าชนท้าตบกับราชาแห่งซูซูลันไอแดงแป๊ดอ่ะไอแดงแป๊ดอ่ะตัวนี้อยากเจอนักแหละโอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่ช่อง BIKII X2 เป็นไงกระบองพี่น่ากลัววะน้องเฮ้ย โอเคนะครับวันนี้พอดีว่าพี่แบบได้อัญเชิญพระไตรปิฎกราชาแดงแป๊ดมาเจอกับคอนเทนต์ท้าชนคนดังวันนี้พี่ก็อยากจะรู้นะว่าคนที่เขาใช้ชื่อตัวเองว่าราชาแดงแป๊ดอ่ะ เขาจะมีมือซ้ายมือขวาที่แบบ โหดหรือเปล่าหรือว่าเหลืองเตอะไม่เอานะครับเฮ้ยโอเคนะครับสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่เป็น FC ราชาแดงแป๊ดนะครับหรือว่าพี่เอ็มวินเทจนะครับผมอย่าลืมติดตาม live stream เขาได้ด้วยนะครับน้องๆหนูๆทุกคน stream ทุกเช้าทุกบ่ายคนนี้นี่ของจริงคนดูเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเฮ้ยเอาล่ะแต่วันนี้ไอ้ BIKII มันไม่ออมมือนะพี่บอกไว้ก่อนใครที่เป็น FC พี่เอ็มก็ พี่ขอโทษไปด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้พี่จะแบบเชือดอ่ะมาเชือดราชาแดงแป๊ดอะครับแอมเอางี้ดีกว่าไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่เอ็มกันเลยนะครับไป let's go โอเคครับน้องๆหนูๆทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้า Discord X2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเห็นหรือเปล่าว่าใคร FMPTV ตัวจริงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าพี่ตอแหลเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับเขากันแล้วก็น้องต้นนี่น่าจะเป็นมือขวาของราชาแดงแป๊ดนะครับไม่รู้ว่าตึงหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปทักทายกันเลยดีกว่า let's go สวัสดีครับ
ตกใจหมดเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับราชาแดงแป๊ด
เฮ้ สวัสดีครับพี่ BIKII X2
พอดีวันนี้ผมได้แบบบอกน้องๆไว้แล้วว่าจะมาแบบท้าชนกับราชาแดงแป๊ดอะแต่ว่าถ้าจะยิงแบบราชาเลยมันก็เกินไปอะพอดีผมแบบอยากเจอมือขวาตัวตึงของราชาหน่อยได้เป้าครับ
จริงๆพี่อยากลงไปจัดเองเลยนะบอกไว้ก่อน
เฮ้ย พี่เอ็มจะลงเองเลยเหรอ
จัดเองนี่คือ เฮ้ยมันจะมีคนหวั่นอ่ะพี่บอกเลยมันจะมีคนหวั่นแน่นอนงั้นเอามือขวาพี่ไปก่อนดีกว่า
โอ้ยแต่ผมขอบอกก่อนนะว่าราชาแดงแป๊ดอะแต่ถ้ามือขวาเหลืองเตอแบบนี้ผมไม่เอานะพี่
ไม่มีอันนี้นี่พี่ปั้นกับมือเลยคือแบบตัวตึงตึงเปียะ
ใช่เหรอน้องต้นต้นเนี่ยเหรอ
ต้นนี่โหดมากพี่จะบอกเลย
เฮ้ย
โหดจัดโหดที่สุดในแคนพี่แล้วอ่ะ
โอ้โห
ตัวตึงตัวต๊อดเลยอ่ะพี่พูดแค่นี้แหละ
ต้นต้นนี่เขาคุยไปเยอะนะถ้าตัวแรกแตกมาเนี่ยเตรียมอายเลยนะต้นต้นนะ
ไม่มีอันนี้ปั้นมากับมือ
โอเคเอางี้เพื่อไม่ให้เสียชื่อราชาแดงแป๊ดจะมาท้าฟรีๆก็ไม่ได้ถ้าผมชนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอแบบผ่านแบบข้ามศพราชาแดงแป๊ดไปเจอคนอื่นนะแต่ถ้าผมแพ้เนี่ยพี่เอ็มคิดมาเลยอยากให้ผมทำอะไรผมจัดให้หนึ่งอย่างอะไรก็ได้
อย่าบอกเลย ได้
อ้าว
ได้ เลย
ให้เวลาคิดก่อนก็ได้
ทำอะไรดีนะ
พี่เอ็มคิดก่อนก็ได้แล้วค่อยมาบอกผมถ้าผมแพ้ผมจัดให้
ทำอะไรดีนะคนดู
ว้าย เสี่ยวจังเลยอะครับ เอางี้
คือหมูอยู่แล้วอ่ะเรื่องนี้พี่บอกเลย
เดี๋ยวรู้กันในเกมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะพี่เอ็ม
ได้เลยครับผม
โอเคไป let's go
นี่ ดูความผิวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
ไหนขอดูหน่อย
เฮ้ย
FMP พี่ต้นด้วยนะพี่ต้นรู้จักพี่บิ๊กโนหนึ่งหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้ยดูวางไอ้วอลผิวอย่างวะ
เฮ้ยนี่มาถึงก็อวยกันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย
เอ้ยมือขวา เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปนั่นน่ะ
สะกิดว่ะ
เฮ้ยน้องระวังไอ้ดอบน้องระวังไอ้ดอบ เออไหวน้องไหวพี่รู้น้องไหว
เด็กราชาแดงแป้นหัวแตกเพราะ airdrop ไม่เอานะเฮ้ยพี่ต้น พี่ต้น อ่ะพี่เอ็มครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับพี่เอ็มครับ
ไอ้น้องเขาทักมาบอกพี่เมื่อกี้เมาส์มันล็อก
เมาส์มันล็อกนะโอ้โหลืมรีเมาส์เองก็โอ้โหเองเล่นบิดอะไรเนี่ย
เออไม่ยอมเอาเมาส์เนี่ยมันตั้งไอ้วอลกับหลังไม่ได้ไงเมื่อกี้มันบอกมันทักมาบอกเมื่อกี้
บิด2หรือบิด10แต่ถ้าบิดตัวเพราะเขินแบบนี้ก็ไม่เอานะแอมนี่ เอาว่าไอ้บิ๊กมาว่าวันนี้ ตบมุกตบมุก
จัดไปน้อง
อย่าให้เสียชื่อราชาแดงแป๊ดนะครับพี่ต้น ไปกดดันก่อนผมจะบอกให้ว่ามันเป็นสูตรของผมเลยนะที่เอาคนเล่นฝั่งนู้นเข้ามาอยู่ด้วยพอเราพูดมากๆปุ๊บเขาจะไม่ได้ยินเสียงเท้าไง
เออ
ฝั่งผมก็จะได้เปรียบไง <laughs> มันเป็นสูตร
ไม่เอาอันนี้ไม่ต้องใช้ครับอันนี้ใช้สายตาอย่างเดียวสายเท้าไม่ต้องเฮ้ย
เฮ้ย พี่ต้น พี่เอ็มมันเกินไปหรือเปล่า พี่ต้นเขาไม่ระวังซ้ายเลยนะเมื่อกี้เนี้ยจะข้ามถนนต้องดูซ้ายดูขวานะพี่ต้น
เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้มันลงเก็บเครื่องบินนะ
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่ต้นต้องระวังนะพี่ต้นซ้ายขวาเนี่ยต้องมองก่อน
เราต้องมองซ้ายขวาด้วยดิเวลาข้ามถนนเฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเด็กเด็ก FMP โดนเองแล้วตอนนี้
เฮ้ยน้อง
เอา ท่าทางมีปลดตำแหน่ง
น้อง น้องเอาจริงดิครับน้อง
เฮ้ยมาแล้วพี่เอ็มกูมาแล้ว รู้จักเปล่าแดงแป๊ด
เฮ้ย เอ้ยว่าแดงแป๊ดอะเดี๋ยวก็ลงเองซะเลยแม่งเอ้ย
เฮ้ย โอ้ยผมนี่ชอบพี่จริงๆไอ้ลงเองเนี่ยอันเนี้ยสุดยอด
ลง เองแม่งเลย
ไอ้ พี่ต้นทำไมเปิดไอ้โบแบบนี้ พี่เอ็ม
คิดมาเนี่ยครับจริง
ไม่คลิปไม่เคิร์ฟไม่มีครับผ่านมาหลายศพแล้ว
ว้าว
ว่าไงพี่ คือตัวนี้ผมไปตามมาจากดาวอังคารเลยนะตัวเนี้ย
เกินไป เฮ้ย
เฮ้ย ไม่มันไม่ใช่แล้ว
กูสาพามึงมาจากดวงอาทิตย์ทำไมมึงสู้ดาวอังคารไม่ได้วะ
เฮ้ยโคตรชอบเฮ้ยชอบอันนี้ไม่หาจริง
ดูดิไอ้เหี้ยแขนมึงเป็นไฟหมดแล้วเนี่ยมึงจะสวัสดีทำฟุกตีนเลยแหละครับน้องไปดิ
ไป
ตายวะ ตั้งไอ้วอไว้มึงอะ
เอามาแล้วเป็นโค้ชแล้วตอนนี้
เหี้ยต้องไป
เอาพี่เอ็มตั้งลุยว่ะ
ได้วอน้อง เออ
มา
ทำดีน้อง ไอ้วอเปิดดิครับน้องมันจะแย่งยิงกันเหรอแบบเนี้ย แป้ง
มาดิเป็น
แป้ง ไหวน้องไหว ไอ้วอได้วอ
โอ้ my god ราชาแดงแป๊ด
เฮ้ย
พี่เอ็ม
ไอ้เหี้ยนี่มันมนุษย์ต่างดาวดีหว่า
ผมบอกแล้วว่าเอามาจากดาวอังคาร
ไอ้เหี้ยกูมาจากดวงอาทิตย์กูยังสู้ไม่ได้
เฮ้ยอันนี้หาจริงพี่เอ็ม
ไฟร้อนแรงเลยเนี่ยไฟร้อนแรงนี่เด็กพี่ครับมาจากดวงอาทิตย์เอ้ยน้องยังไม่เอาจริงใช่ไหม ทักมาดิทักมาคุยกับพี่ดิ อ๋อยังไม่เอาจริงโอเค
อ๋ออันนี้คือจะเริ่มแล้วใช่ไหมพี่เอ็ม
นี่จะเอาจริงละจะกลับมา4-4ละ
โอเค
จะกลับมา4-4ละ
ได้
โชว์ไปน้อง พี่ขอก่อนหนึ่งหัวได้ไหมน้องพี่ขอหนึ่งหัวพอ
จัดไปน้องชาย
น้อง พี่ขอหัวเดียวตอนเนี้ย
อย่าให้เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ใช่ไหมพี่
ขอหัวเดียวน้อง น้องระวังขวาเฮ้ย
ถนนนะ
มึงมองซ้ายมองขวาด้วยดิมองซ้ายมองขวาด้วยดิ เป้งสวยครับเม็ดเดียวเม็ดเดียว เอามันเป้ง
แดงแป๊ด
แดกแป้ง ขอเม็ดเดียวน้องขอเม็ดเดียว
โคตร
เฮ้ยน้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเย็นแม่มาเย่เฮ้ยโคตรเวอร์
เฮ้ย โคตรระยะจูบ
รู้จักปะ รู้จักปะ ราชาแดงแป๊ดอะมือขวาพี่เองน้องเฮ้ย
พี่เอ็ม14อยู่พี่เอ็ม
เฮ้ยเอาพี่ก่อนหนึ่งหัว
ยังไม่เสมอ
ก็บอกว่าน้องเอาจริงแล้วน้องพี่เอาจริงแล้ว
อ๋อโอเค
เฮ้ย
ได้พี่
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้สวยนะเมื่อกี้ระยะจูบเลยจูบปากน้ำหมากกระจาย
อุ้ย แดงแป๊ดเลยอะ
แดงแป๊บ
นี่ครับเด็กพี่มาจากดวงอาทิตย์ครับน้องเฮ้
ดาวอังคารยอม
เด็กพี่มาจากดวงอาทิตย์
ดาวอังคารยอมเลยกู
ร้อนแรงร้อนแรงพี่จะบอกเลยเด็กพี่ร้อนแรง
ร้อนแรงยิ่งกว่าไฟสุ่มซวง
มาเลยครับ
วิ่งตรงๆระวังนั่นนั่นนั่น
เอามันน้อง
ระวังนะไอ้วอรั่วนะ
ไอ้วอยน้องไอ้วอยดีๆ
แป้ง
ทำดีน้อง
โอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยสวยนะ ว้าว
ระยะจูบปากเลยอ่ะ
น้อง
ไอ้เฮ้ยเฮ้ย เกือบตายเกือบตาย
ยิงโอเคน้องทำดีน้องแล้วเด็กพี่มันร้อนด้วยสิมันจะยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้มันจะเอาเลยนะเมื่อกี้ปิดไอ้วอลมันก็จะใส่เลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ
มันจะใส่อย่างเดียวเลยว่ะ
้ ไอ้
เฮ้ยไอ้
อุ้ย โดนหัวด้วย
น้องทำดีน้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
จะตายอีกแล้ว
ทำดีน้องเฮ้ย
เมื่อกี้แดงหรือเปล่าเมื่อกี้แดงหรือเปล่านะ
มันบักว่ะ แดงแป๊ด จอพี่แดงแป๊ดเมื่อกี้
โอ้โห
เฮ้ย
ฝั่งนู้นแดงแป๊ดเลยใช่ไหมพอดีผมไม่ได้จับภาพ FMP พี่ต้น
ขึ้นแดงแป๊ดแต่มันขึ้นสังหารบอกแม่งเลย
โอ้ ยมันน่าจะโดนสะเก็ดเดียวพี่มันน่าจะโดนสะเก็ดเดียวนะ
เฮ้ย น้องทำดีแล้วน้องทำดีแล้ว
โอ้ ย
กลับมา4-4ให้ได้น้อง
โอ้โหพี่ต้นแม่งเอาว่ะ
เฮ้ย เรามาดวงอาทิตย์น้องดาวอังคารมาตกกระต่อยตกกระต่อยอ่ะ ตกกระต่อยน้องจัดไป เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย
โอ้โหเทียบรัศมีดวงอาทิตย์ไม่ได้เลยว่าต้องสงสัยเราต้องเอามาจากดาวช้างเผือกอะไรนะทางช้างเผือกแล้ว เพื่อสู้ดวงอาทิตย์
ดันไปน้อง อย่าเปิดน้องอย่าเปิดอย่าเปิดช่องให้เขายิงน้อง
มาดิ เฮ้ยเดี๋ยว
ทำตามพี่
ลุ้นก่อนลุ้นก่อน เฮ้ยเขาอยู่ตรงโรงรถโด
เฮ้ย
เขาอยู่โรงรถระวังนะหลังรั่วนะเป้งเม็ดเดียว
เฮ้ยไอ้น้อง เฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เป้งเม็ดเดียว
ไอ้วอน้องสวย
นี่ไง
สวยน้อง
นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสวยน้องเฮ้ย น้องอะไรเขาต้องไปปั๊มยาก่อนน้องโอเคทำดีน้อง
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเลยน้อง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 
มาดิเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ต้องมาดิมาดิเอาหวันนั่นน่ะ
เลือดเหลือ 3
หวันแล
ก็แตกก็พัง
้วเอาหวันแล้วว่ะเฮ้ย
ก็แตกก็พัง
นี่เขาเรียกว่าทำให้ดูก่อนครับผม แป้ง
ไม่กลัวไม่หวั่นมาดินี่ไงหัว1
แป้ง
เม็ด ไหวหรือเปล่า
มาดิน้อง แป้งสวยน้องแป้งสวยน้อง แป้งสวยน้อง
ไหว เอ็งไหวเอ้ย
แป้ง สุดยอดน้องสุดยอดไอ้เหี้ยคือสังหารอีกแล้วไอ้วะ แดงแป๊ดคือสังหารตลอดเลยว่า เฮ้ย
เมื่อกี้มันแดงไหมพี่ฝั่งพี่แดงไหม
แดงแป๊ดเลยเมื่อกี้ไม่ขึ้นสังหารอีกแล้ว
โอ้โห แม่งมันสะเก็ดเม็ดเดียวแน่นอนผมว่ามันเม็ดเดียวมันสะเก็ดเลย
โอ้ยเฮ้ย
โอ้โหเสียดายนะพี่นะ
โอ้ เสียดายจัดเลยว่า
ไม่งั้นนี่หล่อแล้ว
ทำจริงแม่งสามหัวแล้ว
จริงจริงจริง
โอ้โห
โอ้โหพี่ต้นแม่งของแท้ว่ะ
ขึ้น เฮ้ยเราจากดวงอาทิตย์น้องดูที่มือครับดูที่แขนพี่ครับ
โอ้มันเป็นออร่าพระอาทิตย์เลยนะ
นี่คือไฟ นี่เป็นออร่าพระอาทิตย์นี่
พี่ต้นแม่งมาเดือดว่ะ
จัดไปน้อง โชว์ไปน้องอย่า ยอม
เฮ้ยทำไม4-3ไม่ได้อะ ไปต่อเป้ง ระวังนะครับโห
โอ้ยน้องเอาวางสวยทำดี
ระวังรั่วนะครับ
ทำดีน้อง ไม่สวย
เป้งอุ้ย
ไม่สวย
โคตรเสียว
ไม่สวย
พี่ยังยิงไม่โดนเลยครับพี่เอ็มครับใจเย็นพี่
เอามาน้อง น้องไหวน้องไหวพี่รู้น้องไหว
แอมนี่ไง
แป้งสวย
หวั่นนะนั่นฝั่งนู้นน่าจะหวั่นแล้วนะน่าจะหวั่น
แป้ง ไอ้
น่าจะหวั่นแล้วนะปูน พี่เอ็มครับเฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นสังหารเฮ้ยไม่ใช่ยิงหัวนะ มันแดง
เฮ้ย มันสีเหลืองทำไมแดงเม็ดเดียวแล้วทำไมมันขึ้นฝักมันขึ้นหัววะ
โอ้เมื่อกี้ผมใช่ไหมพี่สะเก็ดโดนเม็ดเดียวเลยนะมันขึ้นหัวเลย
มันมีแดงแค่เม็ดเดียวเองเมื่อกี้พี่จับภาพอยู่
เออ เม็ดเดียวเลย
โอ้โหทีมของเราแดงแป๊ดแม่งขึ้นสังหารโอ้โห
งงเหมือนกันผมก็งง โอ้โหมันไม่ยุติธรรมนะเกมนี้มันไม่ค่อยเสถียรเลยต้องฝากไปถึง GM ปรับปรุงหน่อยแล้วกันเนาะ
เกมอะไรก็ไม่รู้ แก้ไขหน่อยนะครับผมเวลามันขึ้นแดงแป๊ดก็รบกวนให้มันเป็นยิงหัวนะครับไม่ใช่ขึ้นสังหารครับมันเสียหมดนะครับ
มันเสียนะมันเสียสังกัดเขาหมดโอ้โห ได้ที่ไหน
เสียชื่อหมดเลย
เอาดันมาดันมา
น้อง
พี่ต้นสั่นวะพี่ต้นพี่ต้น
ไอ้
ยืนเลยละกัน ยืนเลยละกันขอถือกระบองเลยละกัน
แล้วไปยืนนิ่งๆทำไมล่ะน้องตีนไม่มีล่ะครับวิ่งไปดิ
อยากโดนเขาที่กามอ่ะพี่ต้น
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องวิ่งดิครับ มึงใส่รองเท้ามาบ้างกูถามจริงๆเหอะ
เอาแล้วนะงานนี้พี่ต้นซวยแล้วนะครับผม งานใหญ่แล้ว
กลัวผิดคนมาแล้วไอ้นี่มันเอามันหลอกเอาไอเดียต้นมาแน่เลยไอ้ต้นไม่ได้คิดว่าต้นสอยขนาดนี้
อ้าว เฮ้ยแสดงว่านี่ตัวปลอมป่ะพี่
ไอ้เชี่ยตัวปลอมพี่ต้นไอ้เบ้เลยโดนแฮกรหัส
เฮีย ตัวปลอมแน่เลย
โดนแฮกรหัส
โอ้โหมันน่าจะโดนแฮกรหัสแน่เลยไอ้ต้นน่ะ
โอ้โห แม่งโดนแฮกรหัสไอ้เหี้ยเอ้ย
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาไอดีไปแจกสาว
มึงชอบ ไอ้แต่ดีสาวเล่นเลยเนี่ย
เออหรือว่าสาวมันเล่นเนี่ยพี่ชัวร์เลยมันเอาสาวมันมาเล่นแน่เลยว่ะ
เอ้ย พี่เลย ไอ้ฝีมือไม่คือฝีมือพี่ต้นจริงๆไม่ใช่แบบนี้ไง
โอ้โหไม่น่าเลย เบมเฮ้ย
สวย
เบม
เป้งสวยน้อง ไหวชิวน้องพี่รู้น้องไหวชิว
ไหวชิวไหวชิวไหวชิวมาดิฮับฮับ
สวยน้องทำดี โยกโยกน้อง
เบมจูบ
สวยน้อง
จูบไปเลยน้องรัก
โยกน้องสวยน้องทำดีน้องทำดี
จูบปากไปน้องอะ
สวยน้องเย็ดเย็ดโอ้อะไรวะ
แดงเลยนะ
โอ้ เหลืองแค่เม็ดเดียวอ่ะ เหลืองแค่เม็ดเดียว
ใช่ไหมพี่มัน
กูงงกับเกมกูงงกับเกมว่ะแม่ง
เมื่อกี้คือแดงเถือกผมเห็นพี่มันแดงเถือกเลย
เอ้ยเกม แล้วมันมีเหลืองแค่เม็ดเดียวอ่ะ
โอ้ไม่น่าเลยว่ะ
เหลืองเม็ดเดียวมันเป็นนับสังหารเฉยเลยว่ะโอ้โห
มันเป็นเม็ดสะเก็ดสุดท้ายเนาะพี่เนาะโอ้โหความคมที่สั่งสมมาแม่ง
อะไรวะ
โอ้เกมแม่งไม่เสถียรเลยว่ะ เป็นผมผมก็หัวร้อนแทนพี่เอ็มนะ
มันไม่ไหวอย่างเงี้ยเกมอย่างนี้ไม่ไหวเลย
<laughs> แย่อ่ะแย่แย่
นี่แดงแป๊ด มันเหลืองเม็ดเดียวแต่ว่าขึ้นสังหาร
เสียสังกัดแดงแป๊ดหมด
อย่าง
มาดิมาดิมาดิ
เขาวิ่งมาตรงๆน้องก็จัดดิน้อง
มันวันนะพี่ต้นแกวันนะ
โทรไปน้อง
มาดิพี่ต้นวูดพิกเกอร์วูดพิกเกอร์
ทำดีน้อง ทำดีน้องสวย
วนหาสวยน้องน้องรักสะเก็ดโดนหัวหนึ่งเม็ดหนึ่งอ่ะเฮ้ย
สวยน้อง เฮ้ย
Blood.
ไอ้เด็กแป๊ดของจริง แดงแป๊ดของจริงรู้จักปะ
No
ลูกกระจอกแดงแป๊ดแต่รู้จักปะ
no no เอา ไอ้บิ๊กสัน
ลูกกระจอกแดงแป๊ดเด็กก็เวอร์ว่ะ เฮ้ยลูกกระจอกแดงแป๊ดมันตึงว่ะ
เฮ้ยเด็กพี่แม่งของแท้ว่ะพี่เอ็ม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยผมหวั่นพี่
เนี่ย พี่บอกแล้ว FMP เป็นต้นนี้จะมาสงบ RUOK ครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าผมเอา RUOK มา
มันยกให้ลงได้ ไอ้ไม่ไหว
เฮ้ย
คือเนี่ยแหละคนไฮไลท์ช่องต่อไปครับแดงแป๊ดทุกเม็ด
โอ้โห
นี่ครับ
พี่เอ็มมองออกว่ะทุกคนว่าพี่เอา
ช่อง10 ล้านซับคนต่อไป
RUOK มา โอ้โห
นี่แหละครับผมนี่คือตัวตึงที่สุดในประเทศไทยแล้ว
แป้งเม็ดเดียวโอ้โห
ดู
เกือบแล้วนะ
ไอ้เด้ออย่าเปิดน้องอย่าเปิดอย่าเปิดนะ
ต้องจบเกมแล้ว
ทำดี
ต้องไหวต้องไหวชิวเฮ้ย
ทำดีน้อง
ปิดเกมสวยๆ
ทำดีน้อง
อายุโอเคปื้มน้องรักปิดเกมสวยๆ เฮ้ย
สวยน้อง
เอ้า
สวยน้อง
นี่ไงโดนหัวหนึ่งเม็ดเฮ้ย
สวยน้อง
First blood.
ไอ้อะไรวะทำไมยิงตัว ไอ้
พี่ มันติด
ไปยิงตัวทำไมล่ะ
มันติดตัวสะเก็ดเดียว
ไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้เห็นเลยเหลืองเตอร์เลยมีสีเหลืองอย่างเดียวไม่มีแดงผสมเลยอ่ะ
มันติดตัวสะเก็ดเดียวพี่
ใช่ใช่เขายิงตัวผมอ่ะ
เขาหวั่นนะเนี่ยเขาหวั่นนะเนี่ยเขารีบจบเกมไงเขารีบจบเกมไงเขาหวั่นแล้ว
ไอ้ต้น
เพราะว่าน้องพี่มันกำลังจะเอาจริง
ใช่ใช่
น้องพี่มันกำลังจะเอาจริงน้องไอ้นี่หวั่นนะเนี่ยดูทรงไอ้หมวกเอสนี่หวั่นแล้วว่ะ
ผมกำลังจะเอาช็อตเขาเอาชัวร์โอ้โห
โอ้ โอ้
เขาเอาชัวร์
ยเกิน น้องต้นมันก็ตึงเกิน
น้องพี่ มันกำลังจะเอาช็อตเลยอ่ะแต่ไอ้หมวกเอสนี่มันเอาชัวร์มันหวั่นนะ
มันหวั่นใช่ไหมพี่มันอัดตัวเลยนี่มันสมเพศว่ะทำไมมันเล่นแบบนี้วะ
กดสองนัดด้วยนะเมื่อกี้
มันโกนส่งนัดด้วยมันทุเรศว่ะคนดูโอ้ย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 มือสั่น
โอ้ ตายแล้วแบบนี้โอ้เสียชื่อหมดเลยไม่เงย
โอ้เสียชื่อสังกัด X2 หมดเลยว่ะโอ้ไอเวนเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปด่าสั่งสอนมันซะหน่อยละ
ที่หลังถ้าแบบว่าที่หลังต้องหาแบบพวกแดงแป๊ดนะครับถ้ามาเจอกับลูกกระจอกพี่อ่ะไม่เอามายิงเหลืองตรงเหลียงเตอร์เลยนะครับผมเสียชื่อหมด
เสียชื่อเข้าใจไปคนดู
เฮ้ย
ฝั่งนู้นเขายิงแดงเถือกแดงเถือกหมดเลยนะไปรีดู
โอ้โห แดงแป๊ดทุกเม็ดอ่ะแต่ว่าเกมมันไม่ค่อยเสถียรมันเลยขึ้นสังหารแต่เนี่ยพี่จับภาพทันเมื่อกี้เหลืองเตอร์เลยอ่ะ ไม่มีแดงผสมเลยว่ะ โอ้โหท้อว่ะ
โอเค พี่เอ็มเอาเป็นว่ารอบนี้ถือว่าแบบผมฟุกชนะแล้วกัน
โอเคถ้าฟุก
ผมฟุก
บอกฟุกพี่รับได้
โอเคครับผมฟุกผมขอโทษแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาขอแก้มือกันใหม่ไม่มีเหลืองเตอะโอเคไหมพี่
โอเค
ขอเอาคนอื่นนะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
อ่ะโอเคครับพี่เอ็มขอบคุณพี่เอ็มมากที่เข้ามาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับกับน้องต้นๆด้วยนะครับ
ได้เลยครับผม
สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่ดูแล้วได้รับเสียงฮาสนุกสนานนะครับก็อย่าลืมไปติดตาม เพจ FMPTV ของพี่ เอ็มแดงแป๊ดด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคเจอกันใหม่ทุกคน
โอเคนะครับน้องๆหนูๆทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้แม่งโคตรฮาโคตรสนุกจริงๆนะครับผมฝากน้องๆหนูๆนะครับไปติดตามไลฟ์ของพี่เอ็ม FMPTV ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบแนวสนุกสนานฮาๆเก็บแรงตึงๆนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP ต่อไปอยากให้พี่ไปยิงใครก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ